สวัสดีครับเพื่อนๆรายการ rungch พบกับผม rungch กับเกม Genshin Impact ครับผมอ่าหลังจากที่ดูไตเติ้ลตอนหัวเรื่องแล้วมาก็คือ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราต้องทำภารกิจในเมืองครับผมพอเข้ามาเราก็ได้รับปีกเนาะ แล้วก็โดนมังกรโจมตีครับผมก็ทำ quest ตามจุดสีเหลืองไปเรื่อยครับผม และคราวนี้ผมลืมอัดไว้เนาะก็เลยตัดมาถึงตอนที่เราต้องสู้กับมังกรครับผมเพื่อช่วยเมืองเอาไว้ในช่วงแรกครับผมนี่ครับผมโอ้โห ยิงอย่างกับปืนกลกันเลยทีเดียวครับผม เราก็ จะได้รับปีกมาครับผมแม่เสียดายที่ผมไม่ได้อ่าไม่ได้บันทึกเอาไว้ช่วงแรกเนาะแต่ไม่เป็นไรครับผม ก็คือต่อจากครั้งที่จากคลิปที่แล้วกันเลยเพราะเป็น อี พี สองแล้ว นี่ครับผมเราก็ยิงมังกรไปเรื่อยๆครับผมไม่มีอะไรมากครับผมมังกรไม่โจมตีเรานะเราก็โจมตีมังกรไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะทำภารกิจในเมืองเนาะประมาณสองจุดแล้วก็ เอ่อจะได้พบตัวละครใหม่ๆครับผมแล้วก็จะเป็นการสุ่ม กาชาของผมด้วยครับผมตอนท้ายเนาะ ว่าจะได้ตัวละครอะไรมาร่วมทีมบ้างซึ่งผมเองเนี่ย ก็ไม่ทราบมาก่อนแล้วครับผมว่าตัวไหนดีไม่ดีก็ดูรีวิวมาบ้างครับผมก็ไม่หวังว่าจะได้ดีหรือไม่แต่ ก็คือจะเล่นให้ครบ เท่านั้นเองครับผมก็ไม่ได้เน้นว่าตัวจะเก่งไม่เก่งแต่ก็จะเน้นเล่นให้ผ่านไปได้ครับผม เพื่อตามหาน้องสาวของเราเนาะอันนี้ที่เป็นจอขาวนี่ไม่ต้องตกใจนะครับผมคือเป็นการโหลดเนาะ เดี๋ยวถ้านั่นก็ ตัดครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็กลับมาสู่ cutscene กันต่อเลยครับผม
Are you hurt?
คลิปนี้จะมี cutscene ให้ดูค่อนข้างเยอะครับผมก็เป็นเรื่องราวเนื้อเรื่องเนาะนี่ครับผมเราก็จะมาพบกับตัวละครใหม่ๆ แล้วก็
You've actually got the power to go up against the dragon.
พูดคุยกัน เรื่องต่างๆเนาะของความเป็นไปใน เมือง
Are you a new ally?
อะไรประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ก็
Or a new storm?
สามารถชม cutscene ได้ครับผม ยาวๆกันไปก่อนเลยครับผม แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
Storm Terror
เดี๋ยวผมก็จะพยายามกดข้ามไปทีละนิดทีละนิด
is attacking Mondstadt itself!
เรื่อยๆครับผม ส่วนคนที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็ สามารถกด
Kaeya, travel.
Hold on, Amber.
ข้าม
Oh, right.
วิดีโอของผมเนี่ยช่วงนี้เนี่ย
This is Kaeya, our cap.
ไปได้ เลยเพราะว่า
These two are travelers from a...
From afar.
เพื่อนๆก็คงเห็นแล้วเนาะ
Uh, long story.
ว่ามีอะไรบ้าง ประมาณนี้ครับผม
I see. Well, I understand the anguish of being. I'm not really sure, but everyone has.
แนะนำตัวกันใหญ่เลยพี่
<laughs> First and foremost,
ต่างๆ นานาครับผม
on behalf of the Knights of Favonius, I would. Your fight to defend the city, the acting Grand Master.
วันนี้ครับผมก็จะมีผมก็จะได้สุ่มตัวละครนะเพราะผมถึงเลเวลห้าแล้ว นี่ก็ผ่านต่างๆเนาะเขาก็บอกว่าปลดล็อกอะไรบ้าง ก็มีนั่นมีนี่มีท่า แล้วเขาก็จะให้ปีกเรามาด้วยครับผม อ่า ให้ปีกเรามาเราสามารถเปลี่ยนปีกได้เนาะ เออเครื่องร่อนดีกว่าครับ เรียกเครื่องร่อนดีกว่า เรียกปีกมันก็อะไรอยู่เนาะ เป็นอุปกรณ์การร่อนครับผมนี่ครับปึ๊บ ประมาณนี้ครับผม คือมันจะให้แต่ตอนแรกแล้วล่ะครับผม ซึ่งแต่เราสามารถจะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนแบบได้ครับ อันนี้เราก็เข้ามาใน
This seems to be the Knights of Favonius headquarters.
ตึกนี้ครับผม
Let's head in.
ก็เป็น quest เนาะ จุดสีเหลืองเข้ามาครับผม เพื่อจะพูดคุยแล้วก็แนะนำตัว อะไรประมาณนี้เลยครับผม นี่ครับ เกมนี้เล่นไม่ยากนะครับผม แต่ไปยากเรื่องรายละเอียดเรื่องอะไรเวลาสู้บงสู้บอสอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราจะทำ quest เนื้อเรื่องให้จบจริงๆ เล่นจริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจ ผมจะเน้นอยากจะทำเนื้อเรื่องเนาะ ไม่รู้ว่า จอขาวอีกแล้ว ตัดครับผม อ่า พอตัดเข้ามาก็เจอน้อง สาวคนสวยครับผม ซึ่งอยู่ในตึกนี้แล้วก็สมาชิกอีก
Jean, what's the hurry?
นี่ครับผม ผมก็ จำชื่อไม่ค่อย
I thought we agreed to meet them here.
ได้เนาะ ไม่แน่ใจ ว่าคนใส่หมวกนี่ชื่อ
There have been sightings of storm terror outside the city.
ลิซ่าหรือเปล่า คนนี้ชื่อจีนมั้งครับผม
Once we meet, we must.
ก็
Relax. I'll lend a hand when the time comes.
เป็นตัวละครที่สามารถนำมาเล่นได้ครับผม ก็เป็น cutscene เนาะ ก็ปรึกษาหารือกันตามภาษาครับผม
Jean, I brought them.
ใครที่ชอบเนื้อเรื่อง เสพเนื้อเรื่องก็สามารถอ่านได้ แล้วก็ดู cutscene ไปเพลินๆครับผม อ่า ก็เหมือนผมตอนนี้นะครับผม ผมก็ให้เพื่อนๆได้ ดูกันอย่างเต็มๆเนาะบางคนไม่ได้
And once it was over, I brought them straight here.
เล่นเนี่ย ก็สามารถดูได้ครับผม อะไรประมาณนี้เลย ก็สามารถดูได้ครับ แต่ก็อาจจะอ่านไม่ทันเนาะ เพราะผมก็กด ค่อนข้างเร็วอะไรเงี้ย
Mondstadt welcomes you with I am Jean, acting Grand Master of the Knights of Favonius.
ผมเองก็ยังอ่าน ไม่ทันเลยครับเป็นการแนะนำตัวทั่วๆไปครับผม ในนี้
This is Lisa, our resident librarian.
แล้วก็วางแผนการต่อสู้เนาะ ก็เหมือนกับว่าจะร่วมมือกันต่อสู้อะไรประมาณนี้เลย
<laughs> Oh, <laughs>
นี่แหละครับ ผม
sadly, the timing is reg- Storm Terror has caused quite a ru-
ไม่มี อะไรมาก คลิปนี้ยังส บายๆครับผม
Simply put,
เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย
Mondstadt's elemental sphere and ley lines.
เราก็จะสำรวจใน quest ต่อไปเลย ถ้า quest มันง่ายเนี่ย
For a mage, it couldn't get much worse.
หรือจุดสีเหลืองมันขึ้นมา แล้วมันทำให้เราทำง่าย
My skin is one elemental particle away from.
เนี่ย เราก็จะผ่านไปที่ใช้ เวลาไม่มากครับผม
If it weren't for this interference, we simply ask that you repose in Mondstadt
แต่ รู้สึก ว่าคลิปเนี่ย จะใช้ เวลา ประมาณสัก
while we help you seek out your sister.
อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมี สิบกว่านาทีถึงยี่สิบนาทีเกือบครึ่งชั่วโมงขึ้นไปอะครับผม
Paimon will help too.
ไม่งั้นเนื้อเรื่องมันจะไม่ปะติ
Good.
ดปะต่อเนาะ
In that case, we need a plan.
ผมก็จะพยายามครับผม แต่ก็จะไม่ลงถี่เท่าไหร่ครับผม
With Storm Terror now directly, Lisa has re-
เป็นการคั่นเวลาเนาะสำหรับ
Is that so?
They're located in the Storm Terror's ability.
คนที่ ว่างๆ ก็
Our objective is to deal.
เอ๊ะเขา เป็นยังไงเนาะ เกมนี้อะไรเป็นอะไรก็ประมาณ
I trust everyone understands.
Paimon doesn't.
นี้ครับผม ส่วน
Knights of Favonius,
เรื่องรายละเอียดในตัวการ เล่นการ
the storm is rampant.
อัพนู่นอัพนี่เนี่ย
All right.
ถ้าเพื่อนๆไม่ถามเข้ามาจริงๆเนี่ย ก็มีคนทำเยอะแยะเลยครับผม แต่เขาไม่ได้เล่นเรื่องแบบนี้ครับผม เขาก็จะมาเล่นให้ดูกันแบบว่า ไปทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้ครับผม ผมก็จะเอาแบบจุดหลักๆของเกมสำคัญเนาะ เป็นเนื้อเรื่องไปครับผม อะไรประมาณนี้เลย นี่แหละครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะไปกันแล้ว ถามตอบคุยกันนิดหน่อยตามภาษาผมเพิ่งรู้จักกันใหม่
The monsters out in the wild making good. By the way, we need.
และอย่าลืมนะครับผม ของผมมีการสุ่มครั้งแรกครับผม ก็สิบกว่ากล่องอยู่นะ สิบเอ็ด สิบสองกล่องครับผม นี่ครับผม ปลดล็อกกาชาให้สุ่มแล้ว ผมก็สามารถสุ่มได้แล้วครับผม แต่จะสุ่มได้ตัวอะไรนั้น มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถ ลุ้นไปกับผม เช่นเดียวกันเลย โอเค เดี๋ยวพักดูคัตซีนกันไปสักครู่ครับผม นี่ครับผม พอตัดกลับเข้ามาเนี่ย ผมก็จะทำการเปลี่ยน รูปแบบของปีกก่อนเนาะ เพราะว่าตัวเกมแนะนำให้เราเปลี่ยนครับผม เราก็จะเปลี่ยน ปีก ตัวเครื่องร่อนของเราเนี่ย เป็นแบบที่เราต้องการเนาะ นี่ครับผม สวยสดงดงามกันเลยทีเดียว แม่อันสุดท้ายสวยเนาะ แต่ว่า ยังไม่ปลดล็อกครับผม ผมก็จะเปลี่ยนปีกให้กับทุกตัวเลย นี่ครับผม อ่า ประมาณนี้ครับผม เกมมันจะแนะนำให้เราหมดครับผม ตัวเกมช่วงนี้ไม่มีอะไรมาก โอเคครับผม เมื่อคุยเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อติดปีกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาคุยต่ออีกนิดหน่อยครับผม และเราก็จะออกไปด้านนอกกันเลยครับผม เพื่อจะไปสำรวจ อะไรต่อมีอะไรต่อครับผม ตอนนี้ก็วนวนดูในห้องกันนิดหน่อยครับผม ว่ามีอะไรเนาะ ก่อนที่ออกไปครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเรา
Thanks again for your help.
ออกไปด้านนอกเนี่ย เราก็จะไปรับของรางวัล แล้วก็ไปที่ร้านก่อนครับผม ไปที่ร้าน เอ่อ ตัวที่เรา แลกของครับผม ร้านแรกก่อนเข้าประตูเมืองด้านซ้ายมือครับผม ไปครับ เกมนี้นี่ แม่เขาว่ามันมีหลาย patch ครับผม เออไม่ใช่หลาย patch ดิ เอ่อเนื้อเรื่องเนี่ยไม่จบเพียงในภาคเดียวครับผม ต้องมีการอัปเดตต่อไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับเนื้อเรื่องเนี่ย ก็ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอน้องสาวเรื่องมันจะจบ ให้เจอน้องสาวกันเมื่อไหร่ยังไงก็ยังไม่แน่ใจครับผม แต่ก็มีเรื่องราวดีๆแน่นอนครับผม อ้าว จอขาวอีกแล้วลืมตัดครับผม ไม่เป็นไรครับผม โหลดเสร็จพอดีมาต่อกันเลยครับผม
From now on, the adventures will probably get more and more dangerous.
นี่ครับผม เมื่อออกมาจาก ห้องแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นจุด quest สีเหลืองเพิ่มขึ้นมาครับผม
We should make sure we're prepared. We could start by going to Mondstadt's blacksmith.
เราก็ไป ทำต่อเลยครับผม นี่แหมได้เครื่องร่อนมาใหม่ก็ใช้เลยครับผม ฟื้บฟื้บไปเลย ไปครับ เดี๋ยวก่อนจะออกไปข้างนอกตอนรับ quest เนี่ย เดี๋ยวจะ เอ่อ อ้าวติดติด ติด โอ้โห เราก็ไม่ไปตามทางนะครับผม เล่นแบบ ดิ่งไปทางเดียวเลย อะไรประมาณนี้นะครับผม ไม่ยอมไปซะแล้ว เดี๋ยวดูแผนที่นิดนึงครับผม อ่า เจอแล้วครับผม
Take your pick.
แม่เจ้ามังกรนี่ ทำให้เมืองเกิดฝุ่นละอองไปหมดเลยครับผม
You'll find no second rate.
ดูไม่ค่อย สดชื่นเลยครับผม เดี๋ยวเราต้อง รู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเราต้อง จัดการทำให้มังกรเนี่ย มังกรเนี่ยมันเป็นมังกรเทพครับผม
There's the blacksmith!
เมื่อก่อนมันเป็นมังกรดีครับผม เคยมีเนื้อเรื่องเนาะ แวะร้านที่ดูนิดนึงสิ ร้านทำอาวุธครับผม
<sighs> What?
ว่าไงเนี่ย โอ้ โห
Over there. Take your pick.
Wow!
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม
Of course. All you need is the ore.
ยังไม่ทำให้เราเนาะ หรือว่าผมกดผิดหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับผม ยังไม่
Anywhere.
ทำก็ยังไม่ทำครับ
<sighs> Bring some back and I'll help you forge what you need. No need. I have other
ไป เดี๋ยวเราไปทางอื่นต่อครับ
He seems like a short-tempered guy. Was it something we said?
Take your pick.
ดูนิดนึงว่าไปทาง ไหนเอาทางนี้ครับ
You'll find no second-rate items.
อย่างที่บอกครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
Ad Astra Abyssosque.
ก็จะเป็นการ
Welcome to
ดู cutscene ยาวๆครับผม เพราะเกมเขาจะสอนเราด้วย เกมรู้สึกว่าจะเริ่มผจญภัยกันจริงๆ มันต้องเลเวลยี่สิบ ของนักผจญภัยขึ้นไปหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ต้องเป็นการฟาร์มเพิ่มเลเวลตัวเองให้แข็งแกร่งและหาเพื่อนเนาะ โอเคครับผม หลังจากนี้เราก็จะมาเริ่มสุ่มกาชากันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านไปสุ่มกันเลยครับผม เพื่อไม่ให้เสียเป็นการเสียเวลาของคลิปเนาะ ไปครับ มาแล้วครับผม ได้เวลาการสุ่มของกันแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็มี สามารถสุ่มอันนี้ได้ สุ่มอันนี้ก็ได้ครับผม ก็คืออย่างที่บอกครับผม เราสามารถนำของที่เราผ่านเลเวลห้าเนี่ย มาสุ่มได้ครับผม แล้วก็ เราก็จะเลือกสุ่มเนาะ ตอนนี้ผมก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะสุ่มแบบไหนดีครับผม แบบไหนดูแล้วมันจะได้ง่ายได้คุ้ม คือเราต้องการเพื่อนร่วมทีมครับผม อันนี้ครับผม มีโอกาส ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็ทุกสิบครั้งการันตีได้ ได้ตัวละครแน่นอนครับผม ซึ่ง นูเอลจะอยู่ อันนี้มันเป็นผมเห็นเขาสุ่มกันใน ช่องต่างๆเนี่ย โอ้โหหมดไปเยอะครับผม เรียกได้ว่า กว่าจะได้น้องเคอะไรนี่มานี่ เป็นอะไรที่เยอะมากๆ
May knowledge guide you.
ครับผมโอเค กดสุ่มกันเลยครับผม ดูที่ว่าจะได้อะไรบ้างครับผม โอ้โห มีสีม่วงมานะครับ สีม่วงมาแล้วครับผม ดูที่ว่าจะได้ตัวละครไหมได้ตัวละครแล้วครับผม เป็นเจ้าอะไรเนี่ย ซิงหยู ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับผม เป็นธาตุน้ำครับผม แล้วก็กระบอง ก็เป็นอาวุธครับผม ซึ่งเราเริ่มเล่นเนี่ย เอาหมดครับผม เราไม่มี ตัวละคร เราไม่มีอาวุธอะไรเลย เราเก็บหมดครับผม ครั้งแรกเนี่ยจะไม่ถือว่าเกลือหรือไม่เกลือแล้วครับผม เพราะเราไม่รู้เนาะ ว่า อันไหนดีหรือไม่ดีหรือว่ายังไง เก็บอย่างเดียวครับผม อ้าว ได้ตัวละคร โอ้โห ซ้ำอีกแล้วครับผม ทำไมไม่ได้ตัวอื่นบ้างเนาะ นี่ครับผม ซ้ำไม่เป็นไรครับผม มันจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับผม เอาไว้แลกสุ่มได้อีกครับ เอาไว้แลกเปลี่ยนเรื่อยๆ อ่า สิบกล่องแรกก็เป็นแบบนี้ครับผม ได้มาประมาณนี้เลย โอ้โห โอเคครับผม ตอนแรกผมก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะว่า เออ ไอ้พวกนี้มันใช้ยังไงอะไรยังไง เรียบร้อยหมดครับผม ก็เหลืออันนี้ครับผม อันนี้ก็สามารถสุ่มได้ครับผม เปิดสุ่มกันนะครับผม
Oh, how exciting!
เออ
<clears throat>
เป็นไงครับผม มีสีม่วงมาครับผม สิบกล่องนี้เป็นยังไงครับผม ได้ดาบ ดาบอีกแล้วครับผม กระบองครับ ดาบ โอ้โห ดาบรัวๆ แต่ดาบแต่ละประเภทก็เป็น คนละชนิดกันนะครับผม เราต้องมาคัดเลือกอีกทีเนาะ ดาบดีไม่ดียังไง โอ้โหได้หอกครับผม อ้าว ตัวละคร โอ้โห โนเอลครับผม โนเอลมาในสิบกล่องแรกครับผม โอ้โห ถือว่าโชคดีครับผม ก็ที่ได้มาเนาะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้อย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้ เป็นกล่องมือใหม่เนาะ เขาคงได้กันทุกคนแล้วครับผม ก็เคยดูในคลิปต่างๆ เขาก็บอกว่าได้กันทุกคนนะครับ โนเอล ก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง ดีเปล่าไม่รู้อะ แต่ก็เป็น แต่ก็ถือว่าได้มาแล้วครับผม โอเคครับผม การสุ่มกาชาของผมก็มีประมาณนี้ครับผม ก็ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง แนะนำยังไง อยากจะให้ผมเล่นไปแนวไหนบ้าง ก็สามารถบอกกันได้ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ในการทำภารกิจรัวๆครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ